สวัสดีนักเดิมพันสายบาคาร่าทุกท่าน วันนี้มาพูดถึงวิธีการเล่นบาคาร่าสายฟ้ากันบ้างสำหรับใครที่ไม่รู้จักบาคาร่าสายฟ้าคืออะไรทำไมคนถึงชอบเล่น มาติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ บาคาร่าสายฟ้าค่าย Evolution Gaming เป็นรูปแบบการเล่นบาคาร่าที่มีการเพิ่มไพ่สายฟ้าเข้าไปในเกม ซึ่งไพ่สายฟ้าจะเป็นตัวช่วยที่เป็นตัวคูณในการคำนวณรางวัลให้กับไพ่ที่เปิดขึ้นมาในแต่ละรอบ ซึ่งทำให้รางวัลในการเดิมพันสูงขึ้นมากกว่าปกติ โดยจะทำการสุ่มไพ่สายฟ้าขึ้นมาระหว่าง 1-5 ใบในแต่ละรอบ และจะทำการสุ่มตัวคูณ ซึ่งจะมีด้วยกันคือคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 และคูณ 8 หากเดิมพันชนะในรอบนั้น และมีไพ่สายฟ้าอยู่ด้วย การจ่ายรางวัลจะได้รับการคูณด้วยตัวคูณจากไพ่สายฟ้าด้วย ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยจะเหมือนกับการเล่นบาคาร่าปกติเลย แต่บาคาร่าสายฟ้าจะมีการเพิ่มค่าธรรมเนียม 20%บวกเพิ่มไปในการเดิมพันที่ลงในแต่ละครั้ง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเดิมพันไป 50 บาท ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียม 20%ซึ่งเท่ากับ 10 บาททำให้ต้องใช้เงินในการเดิมพันเท่ากับ 60 บาทนี้ นั่นเอง ในส่วนของกติกา การจั่วไพ่ใบที่ 3 ในกรณีที่ผลรวมของไพ่2ใบแรกในมือของผู้เล่นหรือของเจ้ามือเท่ากับ0ถึง7แต้มจะเป็นดังนี้ ไพ่2ใบแรกของผู้เล่นเท่ากับ 0 1 2 3 4 5 ผู้เล่นจั่วไพ่ใบที่ 3 เว้นแต่ว่าไพ่ในมือของเจ้ามือคือ 8 หรือ 9 ถ้าได้ 6 หรือ 7 ผู้เล่นอยู่ ถ้าได้ 8 หรือ 9 ไม้ต้องแจกไพ่เพิ่ม แต่ถ้าเป็นในฝั่งของเจ้ามือจะเป็นตามตารางนี้ สามารถกดหยุดหรือจดเพื่อไปใช้เล่นได้ หากผู้เล่นอยู่เมื่อได้ไพ่ที่มีแต้มรวมเท่ากับ 6 หรือ 7 แต้ม เจ้ามือต้องจั่วไพ่ หากไพ่2ใบในมือของเจ้ามือรวมกันได้ 3 4 หรือ 5 แต้ม และต้องอยู่หากได้แต้มรวมกันแล้ว 6 แต้ม ผู้ที่มีแต้มรวมกันใกล้ 9 แต้มที่สุดชนะ เดิมพันข้างเคียง คู่ของผู้เล่น เกมจะจ่ายให้ถ้าไพ่2ใบแรกที่แจกให้ผู้เล่น เป็นไพ่คู่เดิมพันข้างเคียง ต้องไม่สูงกว่า 20%ของเดิมพันหลักรวมกัน หากมีการแจกไพ่312 ใบ คู่ของเจ้ามือเกมจะจ่ายให้ ถ้าไพ่2ใบแรกที่แจกให้กับเจ้ามือเป็นไพ่คู่ เดิมพันข้างเคียงต้องไม่สูงกว่า 20% ของเดิมพันหลักรวมกัน หากมีการแจกไพ่312 ใบ เงินรางวัล อัตราการจ่ายของคุณขึ้นอยู่กับประเภทของเดิมพันที่คุณวาง โดยแบ่งเป็นผู้เล่นหรือเจ้ามือจ่าย1ถึง512 ต่อ 1 เสมอกัน จ่าย 5 ต่อ 1 คู่ของผู้เล่นหรือคู่ของเจ้ามือจ่าย9ถึง576 ต่อ 1 การจ่ายเงินรางวัลทั้งหมดของคุณภายในรอบเกมจะอยู่ภายในวงเงินสำหรับรายละเอียดให้ดูที่ตารางขีดจำกัดเดิมพัน หากเกิดกรณีระบบขัดข้องรอบเกมนั้น และการจ่ายเงินทั้งหมดสำหรับรอบเกมนั้นจะถือว่าเป็นโมฆะผู้เล่นจะได้รับเงินเดิมพันคืน ก็จบกันไปแล้วสำหรับบาคาร่าสายฟ้า คืออะไร วิธีเล่นบาคาร่าสายฟ้า ค่าย Evolution Gaming เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย คลิปหน้าจะเป็นการวิธีเล่นบาคาร่าอะไร ติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ